ข้อที่ 23 นะครับ ต้องการเขียนแผนภูมิแท่งโดยให้แต่ละแท่งกว้าง1เซนติเมตรและให้ความสูงของแท่ง1เซนติเมตรนะครับ แทนจำนวนสมุด 200 เล่ม แล้วระบายสีให้สวยงาม จงหาว่ามีพื้นที่ที่ต้องระบายสีทั้งหมดกี่ตารางเซนติเมตรนะครับ ข้อนี้ก็ต่อเนื่องจากข้อก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือข้อ 22 เรามาดูกันนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ เราคำนวณจำนวนสมุดได้กี่เล่มนะ 5,400 เล่มนะครับ ครูเขียนนะ จำนวนสมุดนี่คือจำนวนทั้งหมดนะครับ เท่ากับ 5,400 เล่ม โอเค แบบนี้นะครับ และความสูงนะครับ1เซนติเมตรแทน 200 เล่มนะครับ แล้วให้เขาให้หาพื้นที่นะครับ มาดูต่อมาเลยนะครับ ก็คือนะครับ1เซนติเมตรแทน 200 เล่ม ครูเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ ครูก็จะเขียนเซนติเมตรตรงนี้ นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นจำนวนเล่ม เขาบอกว่าอะไร1เซนติเมตรเท่ากับ200 เล่ม ตรงนี้ครูใส่1แล้วตรงนี้ก็คือ200 เล่ม นักเรียนนะครับ มีจำนวนสมุดทั้งหมดกี่เล่ม 5,400 ครูก็ใส่ตรง 5,400 ตรงที่เล่มตรงนี้นะครับ แล้วเราก็หาว่ามันจะมีความสูงเท่าไหร่นะครับ ให้นักเรียนเอา 5,400 เนี่ยคูณนะครับ กับตัวที่อยู่ต่างบรรทัดนะครับ ก็คือคูณกับ 1 ก็ได้เป็น 5,400 นะครับ แบบนี้นะ คูณกับอะไร คูณกัน1นะครับ แล้วตัวที่เหลือเอามาหารก็คือหารด้วย 200 ตัวนี้นะครับ ครูตัด0ทิ้งไปเลยนะครับ 212 นะครับ 224 นี่เป็น 14 ถูกไหม 2 7 14 ฉะนั้นจะได้ทั้งหมด 27 เซนติเมตรนะครับครูจะเขียนความสูงทั้งหมดนะ เท่ากับเท่าไหร่ 27 เซนติเมตร โอเค ข้อนี้นะครับเขาให้หาพื้นที่นะครับ ยังไม่เสร็จนะ เขาให้หาพื้นที่นะ ถ้าเกิดครูรวมนะครับของแต่ละแท่งเนี่ยเป็นแท่งเดียวกันให้หมดเลย เพื่อให้หาพื้นที่ได้ง่ายๆ เนี่ยรวมเป็นแท่งเดียวกันแบบนี้ โจทย์บอกว่าอะไร โจทย์บอกว่าแต่ละแท่งกว้างเท่าไหร่ กว้าง1เซนติเมตร ตรงนี้คือ1เซนติเมตรนะครับ และเมื่อกี้ครูเพิ่งหาความสูงของทุกแท่งรวมกันแล้วเนี่ยได้เป็น 27 เซนติเมตร ตรงนี้คือ 27 นะครับ โอเค เขาต้องการหาพื้นที่ นี่หาพื้นที่ตรงนี้ นะครับ วิธีการทำก็ไม่ยาก เพราะว่ามันเป็นรูปอะไร รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ นี่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ สูตรของมันก็คือกว้างคูณยาว กว้างเท่าไหร่ กว้างก็คือ1เซนติเมตร ความยาวคือ 27 คิดเลขง่ายมากเลย ก็ตอบเป็นเท่าไหร่ 27 เซนติเมตร นี่ก็คือพื้นที่ที่เราได้ออกมานะครับ โอเค ข้อนี้เราก็เลยตอบข้อที่2นะครับผม